สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองนะคะ มีความคิด มีเหตุมีผล มีความปรารถนา มีความฝันที่แรงกล้านะคะ หรือมีความเป็นผู้นำ มีความกระตือรือร้น เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆนะคะ หรือการลงมือทำนะคะ เพื่อให้คนรอบข้างรอบตัวได้เอาเยี่ยงอย่างเป็นต้นนะคะ หรือการเข้าสังคมนะคะ คุณก็จะมีความ เอ่อ สนุกสนานเฮฮา รวมทั้งมีความจริงจังในตัวนะคะ พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจการงานที่ทำอยู่ช่วงนี้ สัปดาห์นี้ยังเหมาะกับเรื่องของการวางแผนนะคะ งานเรื่องการก่อสร้าง การพัฒนา การประชุมนะคะ การจัดแจงเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ การเริ่มต้นเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ความเป็นผู้นำต่างๆ หรือการเริ่มต้นเปิดธุรกิจเปิดกิจการนะคะ ลองจับงานชิ้นใหม่ที่ไม่เคยทำ ลองทำดูก็ได้นะคะเรื่องของการเงินสัปดาห์นี้ดึงดูดเรื่องของข่าวดี หรือความหวังความฝันที่รอคอย บางรายเกี่ยวกับเงินก้อนเงินมรดก ช่วงนี้อาจจะเกี่ยวกับการลงมือทำงานนะคะ อาจจะต้องเสียเหงื่อเพื่อแลกเงินมาเป็นต้น บางรายอาจได้โชคลาภฟุกๆจากผู้ใหญ่ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ใจร้อนหรือว่าเกี่ยวกับความประมาทนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของธาตุไฟ ก็เกี่ยวกับอุบัติเหตุความประมาทจากคุณเองหรือผู้อื่นนะคะ ก็เกี่ยวกับความหุนหันพลันแล่นต่างๆ ก็มีสติในการใช้ชีวิต คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นในเร็ววัน เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ ดึงดูดความรักเข้ามาส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ปัญหาจุกจิกก่อนหน้านี้ก็สามารถคุยเคลียร์ หรือจัดการร่วมกันผ่านพ้นไปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไปฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ